สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มีเมนูมานำเสนอ ซุปมะเขือ <laughs> ซุปมะเขือไม่มีปลาทูอีกแล้วจ้า ลองดูนะคะว่าจะแซ่บบ่ รับชมต่อไปจ้า มะเขือ หลายวันแล้วจ้าซื้อมามะเขือ น้ำเดือดแล้วจ้า เอามะเขือลงใส่ ต้มมะเขือ จะซุปมะเขือนะจ๊ะ แล้วก็มีไข่ด้วยสองใบ เมนูง่ายๆจ้า เพื่อนๆ รอมะเขือสุกแล้วก็จะได้ซุปมะเขือนะจ๊ะ เย็นมะเขือจ้า เพื่อนๆจ้าตอนนี้กำลังสิคั่วหัวหอมกระเทียมแล้วบักพริกจ้า ใส่บ่หลายมันสิเผ็ด เพราะว่าสิได้ใส่พริกป่นอีกอยู่จ้า ตอนนี้ก็คั่วงาจ้า คั่วงาใส่ไฟอ่อนๆจะได้หอมๆจ้า เวลาใส่ซุปมะเขือจ้า เหลืองเราก็เอาจ้า ตอนนี้ก็เอาหอมแล้วก็กระเทียมแล้วก็บักพริกลงไปจ้า สิได้ตำ ตำบักเขือซุปบ่หลายจ้ะ ซุปบ่หลาย ซุปพอกินจ้ะ
Oh, riecht viel nach Knoblauch.
อืม
Lecker.
ตำบ่แห้งดอกตำส่ำนี้จ้ะตอนนี้เราตำบักเขือแหลกแล้วจ้า เรียบร้อยแล้ว กะสิเอาน้ำพริกอันนี้ละจ้าใส่แทนปลาทูจ้า แซ่บคือกัน สูตรไผสูตรมันเนาะ เอาแบบง่ายๆเลยจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อจ้าเพื่อนๆ ซุปมะเขือ ตอนนี้เราก็เทอั่นน้ำพริกลงและจ้านี่น้ำพริกนรกลงเรียบร้อยแล้วเราสิใส่ผงนัวจักหน่อยจ้ะใส่บ่หลายดอกปลาร้ากะเอาบ่ใส่หลายค่ะ ประมาณนี้ล่ะจ้ะทีนี้เราก็สิยั่วเลย ว่าสิใส่บักพริกบ่ใส่แล้วมันสวยแล้วสีมัน สวยบ่จ้าพี่น้องเบิ่ง <laughs> สีเป็นตาแซ่บบ่เดี๋ยวสิใส่งาเด้อจ้าทีนี้
Konzerne hassen Komplikationen.
เสร็จแล้วจ้าซุปมะเขือเราเบิ่งสีเป็นตาแซ่บบ่จ้า
Sie haben die Leute, sie haben den Einfluss und die Reichweite.
มีไข่นำสองใบจ้า
Aber was Gesellschaften niemals haben werden, ist Zeit.
เราก็พัก แค่นี้แหละจ้า
Die ist der einzige Feind.
ซุปมะเขือสูตรเร่ง ด่วนจ้า
So werden wir sie
มาแซ่บนำกันเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า
die Zeit brauchen.
เหลือแต่ข้าวเหนียวจ้า
Nun, ich habe jemanden, dem der Ruf vorauseilt, diese Dinge zu finden. Und sie ist erbarmungslos, wenn sie sie gefunden hat.
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ
Deswegen bin ich hier.
สวัสดีค่ะ